เดี๋ยวครูพามาดู ดอกพะยอมนะคะ ดอกพะยอมนอกฤดูค่ะ ปกติแล้วดอกพะยอมจะออกเดือน กุมภามกรากุมภามีนาไม่เกินนี้นะคะ อันนี้เดือน มิถุนากรกฎาแล้วค่ะ ครูก็แปลกใจค่ะ พะยอมนอกฤดูนะคะ ก็จะเป็นพะยอมที่อยู่บ้านครูนะคะ ก็มีกำลัง เนี่ยกำลังขึ้นช่อค่ะ ดอกบานเนี่ยค่ะ ฮ่าครูก็แปลกใจค่ะทำไมดอกพะยอมออกตอนนี้ได้คะ ก็จะมีต้นใหญ่ๆเนี่ย พะยอมสวยต้นสวยเลยค่ะ บ้านครู ชอบมากเลยค่ะ ดอกพะยอมต้นใหญ่ ครูก็เลยปีนมาดูเลยค่ะครับ ปีนมาดูดอกพะยอมนะคะกำลังตั้งช่ออยู่ก็มีอ่ะ กำลังเพิ่งออกอะค่ะ พาปีนดูต้น ดอกพะยอมค่ะ ดอกพะยอมนอกฤดูค่ะ อันนี้ต้นของเขานะคะ ออก นี่ออกดอกค่ะ ต้นใหญ่ต้นสวยค่ะ นะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ สวยเลยค่ะ ร่มเงาเย็นสบายค่ะ แต่แปลกตรงที่ออกดอกช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนกรกฎานี่ค่ะก็เพิ่งเห็นค่ะ ก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ